จริงเหรอพี่โอเว่น
โอ้ my god ทำถึงอีกแล้วถึง
พี่โอเว่นทำถึงปรบมือ
ทำถึงอีกแล้ว
ปรบมือพี่โอเว่นรักพี่โอเว่น love มาก
ใส่ใส่เอฟเฟกต์
เดี๋ยวเปิดเอาขึ้น
แค่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ วีสองอันนี้ วี หนึ่ง
ไม่
ถ้า secret ก็น่าจะลุ้นไปอีกครับพี่
เราทุกคน เอ้ยแค่
เปิดพร้อมกันเลยไหมพี่ตัวนู้น
มา ใครใครเปิดพร้อมกับพี่เลยไหม
ขวัญอันนี้หนู หนูให้พี่ขวัญเลือกให้จุ่มหนึ่ง ให้พี่ขวัญดูตัวไซส์ปกติก่อน
ฮะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเป็ดอ่ะมันจะมีตัวเป็นตัวไซส์ปกติ
อันนี้อันนี้ เคาน์เตอร์
ให้พี่ขวัญดูตัวไซส์ปกติก่อน
อ๋อ อันนี้คือของหนูเหรอ
ร้อยสิบแปดหรือร้อยสิบเก้าสิบแปด
หนูแลกแต้ม
อ๋อแรก
ให้พี่ขวัญเปิด
ร้อยสิบแปด
แต้ม
จุ่มหนึ่ง
บำรุงโลก
ให้พี่ขวัญเลือก
ขอบคุณโรเวนขอบคุณคุณโรเวน
ฮ่าฮ่า มีหกจุ่ม
อ๋
มากชอบโรเวนทำถึง
ให้พี่ขวัญเลือกหนึ่งอัน
อ
สุด
อืม
อันเดียวค่ะ คนนี้แต้มสูงได้อันเดียว
อืม อันนี้
โอเคค่ะ อันนี้อันกลาง เนี่ยค่ะ มันจะม
กล่องกลางกล่องกีลาง
ตัวที่ใส่กระโปรง
โอ้ยน่ารัก
ตัวที่ใส่กระโปรงน่ารัก แล้วก็ตัวนี้จะตึงสุดค่ะ
secret เป็นนักบินป่ะพี่
เพราะว่ามีดอกไม้
เออ
แล้วก็นี้โทรศัพท์
ยังไม่เคยเห็นเลย ยังไม่เคยเปิดได้เลย
ผมเคยผมเคยเห็น
ประมาณนี้
แต่ดอกไม้อันนี้คือมันจะมีเป็นแบบว่าดอกไม้สีชมพ
เท่มาก อันนี้คือไซส์ธรรมดานะครับ
ูใช่ป่ะ
ดอกไม้มีสีแดงอย่างเดียวค่ะ
ไซส์ธรรมดานี่ วีสอง
อ๋อมีสีแดงอย่างเดียว
ใช่คือตัวหน้ากล่องเลยพี่ตัวหน้ากล่องเลยครับพี่วีสอง
อ่ะพี่ขวัญเปิดเลย เอาอันนี้จะได้ตัวไหน <laughs> ให้พี่ขวัญดูตัวไซส์ปกติก่อนว่าหน้าตาน้องเป็นยังไง
ดูไซส์ธรรมดาแบบกับไซส์ไซส์นี้
หน้ากล่อง
ต่างกันแล้ว
ใช่ต่างกันเลยอ่ะ <laughs> อันนี้คือไซส์ปกติ พี่ขวัญดึงได้เลยค่ะ
แล้วถ้าพี่ติดตุ๊กตาอย่างเงี้ยแล้วพี่ทำไงอะ ชีวิตพี่พี่ต้องอยู่ในห้องจุ่ม
พี่ขวัญก็ก่อนทำผมพี่ขวัญก็มาแวะคลิป
เฮ้ยอ่ะอ่ะ เฮ้ย อันนั้น